มองไม่เห็นเลยบางทีเดินชนได้อะไร เพราะจิตมันหยาบมากเพราะจิตหยาบเนี่ยคนเราเนี่ยบางทีกินช้อนกินข้าวจะแทงออกนอกปากเลยเพราะจิตเราไม่ได้อยู่กับตัว แต่พระพุทธองค์หรือพระอริยเจ้าเนี่ยถึงได้สอนว่าให้เรานำจิตอยู่ในปัจจุบันให้ได้ เมื่อเรายกกระป๋องปูนให้เราจิตอยู่ที่กระป๋องปูนนะ จิตเราก็คงมั่นคงอยู่จะนึกทำอะไรก็จะได้
โอ้ ย
ผลเทวดาก็จะมาจับจิตเรานะถ้าเราจิตล่องลอยไปคิดสิ่งที่ไม่ดีเหลวไหล นะครับเราก็จิตเราก็เผลไถทำให้จิตเราโศกเศร้า ได้สิ่งที่ไม่ดีขึ้นมา
อ่า อันนี้แน่นอนคิวเด็กผู้หญิงด้วย
นะครับอธิษฐานเอาคนที่สวดมนต์คาถาเงินล้านได้ก็สวด
ยิ้มหน่อยลูก
คนที่สวดไม่ได้สวดอิติปิโสได้ก็สวดพุทโธได้ก็พุทโธว่าไงพูดไปเลย
เฮ้ยเพิร์ดเอาน้ำ แถบเนี้ย
รถที่ไม่พอจอดสถานที่วัดมาจอดที่สภาตำบลได้ นะ
ไปพ่อ
สภาตำบลบนถนนจอดแล้วมันอันตรายนะดูนะถ้าเขาชนแล้วเขาไม่รับผิดชอบหรอกเพราะรถเขาก็พังเหมือนกัน นะ ดังนั้นรถเครื่องเนี่ยเข้ามาได้มาจอดตามซอกตามซอย นะ สถานที่เราหล่อพระตรงนี้มันเต็มไปหมดแล้ว พื้นล่างนี่เคยเป็นที่ป่าช้าอยู่ตรงนี้นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอก นะแล้วก็อุทิศส่วนกุศลสัมภเวสีไปด้วยนะ